วันนี้มีเหตุการณ์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับผมในแวดวง PlayStation แล้วก็ในชีวิตของลุงแมวด้วยนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับคุณกิติ <laughs> ก็เลยมาขอ recap นะครับ ระบายความรู้สึกกึ่งๆ พูดคุยนะ กึ่งๆ แนะนำตัวเอง แนะนำคนอื่น อันนี้ไม่แน่ใจนะ เป็นความรู้สึกที่ท่วมท้นมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับ ก็เมื่อกี้นั่งเล่นตัว Facebook อยู่ใช่ไหมจู่ๆก็เห็นตัว Sony ประกาศออกมานะครับว่า PlayStation 5 Pro เนี่ยจะ เปิดให้จองวันที่ 3 นี้นะ ก็คือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะ เปิดให้จองแล้วนะครับ แล้วก็รับเครื่องได้วันที่ 7 พฤษภาก็คือเดือน 11 นะครับ เดือนหน้านะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 29,400 มั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ ก็ 30,000 อ่ะ พูดง่ายๆก็คือ 30,000 บาทนะครับผม ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยเลย เพราะว่าลุงแมวจำไม่ได้ว่าราคาของ PlayStation 5 Pro จะเป็นเท่าไหร่เนาะ แต่ที่คิดไว้ในใจก็คือว่า ไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้ น่าจะมาปีหน้าเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า เอ๊ะ รุ่นโปรในเมืองนอกเนี่ยขายไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีโอกาสในการกระจายมาที่อื่น ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะอาจจะไม่เกี่ยวก็อาจจะผลิตมาเยอะก็ได้นะ แต่ว่าก็ทำให้ต้องตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับ จากที่ไม่ได้คิดเลยเลยว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อดีนะแต่ว่าก็แนวโน้มคงไปทางซื้อมากกว่าอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมาคิดทันทีเนาะ ก็เลยเริ่มมาไล่ดูราคานะครับว่าโห 29,400 หรือเกือบๆ 30,000 เนี่ย มันคือราคา USD เป็นเท่าไหร่กันแน่เนาะลุงแมวก็เลยย้อนกลับไปดูนะครับว่าราคา USD เปิดตัวจริงๆที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 700 เหรียญนะ 700 เหรียญเนี่ย ถ้าเราเอา 30 คูณง่ายๆ ซึ่งมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ 30 เดี๋ยวนี้มันเกินกว่านั้นไปประมาณนึงนะ แต่ถ้าเอาง่ายๆกันเนาะ ก็ 73 ก็ 21 ก็ 21,000 ถูกไหม แล้วก็ ถ้าเกิด ลองสืบราคาไปเรื่อยลุงแมวก็ลองเช็คนะว่าราคาใกล้ๆ 30,000 บาทเนี่ย เครื่องเล่นเกมที่ลุงแมวคุ้นเคยในช่วงนี้มีอะไรบ้างเนาะ ก็ไปดู ROG Ally X นะครับ ตัวเนี้ยเปิดราคา 29,900 มันก็คือ 30,000 เหมือนกันเนาะ แต่ว่า ROG Ally X เนี่ยเปิด ราคาเปิดที่เมืองนอกเนี่ยอยู่ที่ 800 เหรียญนะ 83 24 โดยประมาณเนาะ ก็แพงกว่าของหมายถึงว่าราคาเปิดนะครับ ราคาสูงกว่าตัว PlayStation 5 Pro ไป 100 เหรียญ นั่นหมายความว่าณจุดนี้นะครับ PlayStation 5 Pro ที่เมืองนอก 700 เหรียญเนี่ย คนออกมาแล้วก็มาบ่นกันเยอะมากเนาะ โอ้โห แบบราคามันสูงมากเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนาะ แล้วก็ พอมาเจอราคาเมืองไทยนะครับ ที่ลุงแมวลองคูณดูอ่ะ อยู่ที่ประมาณ 41 42 บาทต่อ 1 USD เลยนะ ถ้าเราเอาไปคูณดูอ่ะ ก็ 700 คูณ 42 อะไรทำนองเนี้ยเนาะ หรือ 41 จำไม่ได้แล้วแถวๆเนี้ยนะครับ คือมันมากกว่าค่าเงินเราไปสุดยอดเลยนะ ก็มีคำถามเหมือนกันนะว่าทำไม Sony ถึงตั้งราคา กระโดดขึ้นไปขนาดนี้นะครับไม่เหมือนเมืองนอกนี่หมายถึงโซนที่ไทยอะนะไม่เหมือนเมืองนอกเลยเนาะคือราคาสูงกว่าอีกนะทั้งที่บ้านเราเนี่ยก็ แน่นอนค่าครองชีพเนาะเงินเดือนทุกอย่างต่างๆใดๆเนี่ยเทียบกับของอเมริกาหรือว่าโซนยุโรปโซนอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเรากลับได้เครื่องที่ราคาสูงนะสูงมากเลยนะครับก็มีคำถามเหมือนกันเนาะหรือว่าเขาคิดอยู่แล้วว่าคนที่จะซื้อโปรอ่ะคือยังไงก็ยอมจ่ายราคาสูงเนาะก็เลยดันมาอีกหน่อยอย่างเงี้ยก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อึ้งไปเล็กน้อยตอนออกมาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะ ซื้อดีไหมนะครับจะจองดีไหมหรือว่าจะรอไปตอน เครื่องออกเนาะแล้วค่อยไปซื้อตอนนั้นเลยเนาะแต่คิดไปคิดมาก็ยังไงก็คงหนีไม่พ้นนะครับก็ยังไงก็คงต้องซื้ออยู่ดีก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็จองเลยละกันเนาะเดี๋ยววันที่7พฤษภาเดือนหน้าเนี่ยเนาะก็เดี๋ยวลุงแมวได้เครื่องมาก็จะมาแกะกล่องนะครับแล้วก็จะเอามาเทียบกับตัว นี่ชี้นี่เนาะตัว PlayStation 5 ที่ลุงแมวอยู่ปัจจุบันนะซึ่งเครื่องที่ลุงแมวใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเครื่อง รุ่นแรกเลยนะครับเป็นตัวไม่มีแผ่นเนาะไม่มีที่อ่านแผ่นนะครับเป็น Digital Only รุ่นแรกเลยเนาะก็คือลุงแมวไม่ได้อัปเกรดเป็น Slim เพราะว่า ในเชิง performance มันไม่ได้ต่างกันเนาะก็คราวนี้ก็จะมีโอกาสอัปเกรดจากตัวรุ่นแรกเนี่ยมาเป็น Pro ละก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคคำถามต่อมาคือว่าแล้วทำไมถึงคิดจะซื้อนะคิดจะซื้อตัวนี้นะครับมันยังไงเนาะแล้วก็อาจจะอันนี้อาจจะแชร์ opinion แล้วกันแน่นอนว่า มีเสียงแมวเห่าอยู่เป็นระยะระยะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม priority แรกของลุงแมวเนี่ยก็คือเราทำช่อง YouTube เนาะยังไงเราก็ต้อง ซื้อมาอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะแล้วก็เอามารีวิวเปรียบเทียบนะครับให้ท่านผู้ชมดูเผื่อใครตัดสินใจไม่ได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมี2เครื่องนะแล้วก็มี budget ที่ซื้อได้2เครื่องเนี่ยอยากจะซื้อเครื่องไหนเนาะเดี๋ยวจะเอามาเจาะลึกนะลองมาดูในเชิง performance ลองดูเกมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบทำอยู่แล้วมันสนุกอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับมีเครื่องออกมาขนาดนี้เนาะแต่ว่าในเชิงส่วนตัวถ้าเกิดสมมติไม่ได้ทำช่องนะเล่นเกมเนี่ยทำไมถึงอยากจะซื้อเครื่องนี้เนาะ เดือดร้อนจริงๆก็เดือดร้อน <laughs> เดือดร้อนแต่ว่าก็หมายถึงว่าก็ยังอยู่ในวิสัยที่พอจะซื้อได้อันนี้ก็ step ที่1เนาะ step ที่2คือลุงแมวคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะมีตัวทีวีนะครับที่ เป็น 4K เนาะแล้วก็อาจจะเป็น 120 Hz นะครับหรือว่าอาจจะเป็น 8K แล้วก็อยากจะหรืออาจจะเป็น 60 ก็ได้นะแต่อยากจะลองประสิทธิภาพจริงๆว่าถ้ามันเป็น Ray Tracing นะครับแล้วก็เปิด 60 เนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งเอาจริงๆลุงแมวไม่เคยเปิดเลยนะตั้งแต่ซื้อตัว PlayStation 5 มาเนาะพอเหมือนที่เขาพูดอะว่าถ้าเลือกเนาะเราก็เลือกระหว่าง Ray Tracing ที่ 30 หรือต่ำกว่าเงี้ยกับตัวโหมดภาพที่มันเป็น frame rate เราก็เลือก frame rate ตลอดนะครับเราไม่ได้เลือกตัวที่เป็น Ray Tracing เลยนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าประสบการณ์ Ray Tracing เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน อันนี้ก็อยากจะรู้แล้วก็ในบางเกมอาจจะไม่ได้ Ray Tracing แต่ว่าเป็นตัว 4K แบบเต็มๆขึ้นมาอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือมันอาจจะนะตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยมันอาจจะจริงๆแล้วมันคือประสบการณ์ PlayStation 5 ที่เคยถูกโฆษณาไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องลองเนาะแล้วก็อยากจะรู้ว่าด้วยราคาค่างวดขนาดนี้มันอัปเกรดไปได้ขนาดไหน สิ่งที่ลุงแมวคิดว่า Sony ทำได้ไม่ค่อยโอเคเลยนะ ก็คือการโปรโมตตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยเหมือนกับมันไม่ค่อยเห็นว่าความแตกต่างของมันคืออะไรกันแน่ ต่อให้เขาตอนหลังๆเขาพยายามแก้เกมโดยการเชิญสื่อต่างๆไปแล้วก็ให้บรรยายเนาะแต่ที่ลุงแมวพูดอะว่าของแบบนี้มันต้องเห็นด้วยตัวเองเนาะหรือว่าถ้า Sony จะขายอะ Sony จะต้องแบบขายชัดเจนให้ได้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับก็แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะเรามาลองกันดูแล้วก็ จะพยายามขยี้ที่สุดนะครับเพราะว่าก็จ่ายไปแล้วนะก็อยากให้เป็นประโยชน์ที่สุดว่า ถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ย2อันเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนว่า ถ้าสมมตินะครับถ้าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่อาจจะไม่ได้ขาดตลาดเนาะในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องเข้าไปสู่กลไกของการลดราคาใช่ไหมก็ถ้าท่านผู้ชมรออีกสักนิดนะมันก็จะเข้าไปสู่ช่วงแบบ10 10 11 11 12 12นะใช่ไหมแล้วก็ช่วงเซลล์นะครับแล้วก็ในที่สุดมันต้องมีลดราคาปลายปีอะไรเงี้ยลุงแมวคิดว่าในที่สุดแล้วก็อาจจะนะอาจจะสักลดไปสัก 3,000 อะไรเงี้ยในที่สุดปีหน้าก็มีความเป็นไปได้เหลือสัก 27 26 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนปีถัดไปก็ลดลงไปอีกถ้าเกิดไม่รีบก็รอตัวนี้ก็ได้นะส่วนเรื่องตัวดิสกับตัว แนวตั้งแนวนอนอะไรอันนี้ลุงแมวไม่ได้ซีเรียสมากนะครับคือดิสเนี่ยลุงแมวไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นแบบมีเป็นดิจิตอลอย่างเดียวนะครับไม่มีที่อ่านแผ่นเนอะที่อ่านแผ่นเนี่ยอยู่ที่น้องสาวนะก็ให้น้องสาวไปเล่นนะครับแล้วก็ลุงแมวชอบฟอร์มของตัว digital only มากกว่าแล้วก็ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันก็คือซื้อเป็นดิจิตอลอย่างเดียวถ้าซื้อเกม PlayStation เนอะแล้วก็ ตัวแท่นตั้งเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ก็ชอบเหมือนกันว่าถ้าเกิดอยากจะเติมเพราะลุงแมวไม่มี slim ใช่ไหมอยากจะเติมเนี่ยก็เติมมาได้อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ถามว่าคาดหวังอะไรไหมเนาะอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ PlayStation 5 Pro หรือเปล่าก็คืออยากได้ประสบการณ์อยากรู้ว่าถ้าในเชิงคอนโซลเนาะไปให้เต็มอ่ะมันจะเป็นยังไงเหมือนที่เขาโฆษณานะยัง <coughs> ไม่เปลี่ยน generation เนาะแต่ว่าผลักไปให้สุดเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ยังอยากรู้ว่ามันเป็น Wi-Fi 7 ใช่ไหมแต่ว่า ของลุงแมวเป็น Wi-Fi 6 นะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาเล่นกับ Portal มันจะเกี่ยวไหมนะครับ มันจะส่งผลต่อ performance อะไรที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ ก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงนะกับทั้งราคานะครับแล้วก็วันนี้มีใคร ดิ้นรนนะไปบอก pre-order ที่ร้านบ้างนะครับผมก็ บอกกันได้บอกกันได้นะโอเคลุงแมวขอตัวลาไปแล้วนะเจอใหม่วิดีโอถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม